เอ่อจะอันนี้จะขอตอบเอ่อของผอ.นะคะ ไอ้นิเทศที่ชื่อว่าเหตุสเหตุกาธรรมา ในในหก ตัวเหตุสเหตุกาธรรมาองค์ธรรมเขาคือเหตุหก เว้นโมในโมสอง ตัวนี้วิธีหาตัวองค์ธรรม เราก็แยกออกมาเหตุองค์ธรรมก็คือเหตุหกสเหตุกะ องค์ธรรมคือสเหตุกะจิตเจ็ดสิบเอ็ด เจ ห้าสิบสองเว้นโมในโมสอง เมื่อเอาสองอันนี้มารวมกัน ตัวที่จะเป็นตัวร่วมได้ทั้งสองเนี่ย ก็จะต้องเป็นเหตุหกแต่ต้องเป็นเหตุหกที่มีส่วนเว้น จึงจะเป็น องค์ธรรมของ ทั้งสองนี้ได้ เพราะฉะนั้นมันจึงได้แก่ เหตุหกที่ เว้นโมในโมสอง เวลาเหตุหกเว้นเว้นโมในโมสองดวงเนี่ย โมสองดวง โมหะสองดวงตัวนี้ ตัวนี้เขาจะมีวิจิกิจฉาอยู่ตัวหนึ่ง วิจิกิจฉาเจตสิก เพราะฉะนั้นการเว้นโมในโมสองมันจะกระเทือนไอตัวเจตสิก เจตสิก เพราะฉะนั้นตัวนี้ จะอยู่ในจิตหกสิบเก้าดวงเพราะเว้น โมสองออก มันก็จะเหลือสเหตุกะจิต เจ็ดสิบเอ็ดก็เหลือหกสิบเก้า ไอตัวห้าสิบสองก็จะเหลือห้าสิบเอ็ด ตัววิจิกิจฉานี่คือต้องอยู่ในฝ่ายวิปยุตไปเลย ทีนี้เมื่อเราได้ตัวประกอบก็คือสเหตุกจิตหกสิบเก้าเจตสิกสี่สิบห้าเว้นตัวเหตุหก กับวิจิกิจฉา เราเอาตัวประกอบ มหาสัมปยุต ตัวเหตุหกเป็นสังขารขันธ์ มันก็จะประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์ ฝ่ายถามคือสังขารขันธ์ก็จะประกอบกับ ตัว ขันธ์สามก็จะประกอบกับฝ่ายนี้ก็คือขันธ์สามเวทนาสัญญาวิญญาณสเหตุกจิตหกสิบเก้าเป็นมนายตนะสเหตุกจิตหกสิบเก้าเป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกอ่ะมันมีมันเต็มเต็มคือสี่สิบห้าจากตรงนี้ยกมาเป็นธรรมายตนะธรรมธาตุ พอพอมีเป็นเหตุหกเป็นสังขารขันธ์เราหมายไว้ตั้งแต่แรกว่า จะต้องมีสังขารขันธ์บางส่วนเราก็เอาตัวนี้หักเวทนาออกไปหนึ่งสัญญาออกไปหนึ่งก็เหลือสี่สิบสาม เวลาวิปยุต ก็จะวิปกับรูปหนึ่ง โอสิบ แล้วก็จะได้โอสิบกับสุนิพ ส่วนวิญญาณธาตุเนี่ย เราก็เอาวิญญาณธาตุเต็มมีเจ็ด เจ็ดหักมโนวินไปหนึ่งก็เหลือหกที่เว้นมโนวิน วิจิกิจฉา มันไม่ได้อยู่ในฝ่ายสัมปยุตแต่แรก เพราะฉะนั้นจะต้องมาอยู่ในฝ่ายวิปยุต มันก็คือ ไอตัว เจตสิกอ่ะมันมีแค่สี่สิบห้ากับเหตุหกรวมกันแล้วจึงใช้ไปห้าสิบเอ็ด เจตสิกรวมทั้งหมดมันมีห้าสิบสอง หักห้าสิบเอ็ดมันต้องเหลืออีกหนึ่งดวง เพราะฉะนั้นวิปยุตฝ่ายวิปยุตรวมแล้วจึงได้หนึ่ง สิบ สิบหก ฝ่ายเกหิจิ เป็นธรรมายตนะธรรมธาตุก็จะเหลือวิจิกิจฉาหนึ่งวิจิกิจฉาเจตสิกหนึ่งกับสุขุมรูปนิพพาน